การแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 พลร่มเกม อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ประจำปีการศึกษา 2568 วันที่ 4 กันยายน 2568 เวลา 9 นาฬิกา ที่สนามกีฬาโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี นายสมมาตร มั่งคั่ง นายกเทศมนตรีตำบลป่าตาล และประธานคณะกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 เป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ประจำปีการศึกษา 2568 โดยมีนางสาวชุติมา พรหมรักษา ผู้อำนวยการโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 เป็นผู้กล่าวรายงานถึงการจัดการแข่งขันกีฬาของนักเรียนจำนวน 8 รายการได้แก่ 1. กีฬาโยนบอลเข้าตะกร้า 2. กีฬาแชร์บอล 3. กีฬาฟุตบอล 5 คน 4 กีฬาเปตอง 5 กีฬาเซปักตะกร้อ 6 กีฬาวอลเลย์บอล 7 กีฬาพื้นบ้าน และ 8 ประเภทกรีฑา ซึ่งได้เริ่มการแข่งขันมาตั้งแต่วันที่ 2 กันยายน 2568 เป็นต้นมา จนได้ทีมชนะเลิศและกีฬาแต่ละชนิดตลอดจนการประกวดกองเชียร์ขบวนพาเหรดแดงไมเยอร์และนางป้าย โดยการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในโรงเรียนมีวัตถุประสงค์ดังนี้ 1. เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาพกายสุขภาพจิตที่ดีและรักการออกกำลังกาย 2. เพื่อสร้างความสามัคคีระหว่างนักเรียนและบุคลากรภายในโรงเรียน 3. เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนได้แสดงออกได้ฝึกทักษะและมีประสบการณ์ทางด้านกีฬาห่างไกลจากยาเสพติดและอบายมุขตลอดจนได้ทำกิจกรรมร่วมกัน และ 4 เพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศทางด้านกีฬาให้กับนักเรียนในแต่ละชั้น ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ทางโรงเรียนได้มีการแบ่งออกเป็น 4 คณะสีคือ 1. สีเหลือง 2. สีแดง 3. สีม่วง 4 สีเขียว มีนักเรียนคณะกรรมการสถานศึกษาครูและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมกิจกรรมจำนวน 551 คนสำหรับไฮไลท์การจัดการแข่งขันในวันนี้เป็นขบวนพาเหรดของนักเรียนที่สวยสดงดงามตระการตาประชันกันระหว่างสี ที่แสดงออกถึงการไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดทุกชนิด การติดเกมและโทรศัพท์สื่อออนไลน์
การจุดคบเพลิงของนักกีฬาดีเด่นของโรงเรียน
การแสดงออกถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมรวมถึงการเป็นอาสาท้องถิ่นรักโลกหรืออทลสำหรับโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ได้เข้าประกวดอาสาสมัครท้องถิ่นรักโลกดีเด่นแห่งชาติประจำปี 2568 ประเภทหนูน้อยอทลได้รับรางวัลชมเชยในระดับประเทศได้แก่เด็กหญิงวลินการสุริยศรีเป็นนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 โดยเทศบาลตำบลป่าตาลเป็นผู้จัดส่งเข้าประกวดการแข่งขันของกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นทางด้านนายสมมาตรมั่งคั่งนายกเทศมนตรีตำบลป่าตาลประธานในพิธีได้กล่าวว่า การจัดกิจกรรมการแข่งขันกีฬาภายในโรงเรียนหรือพลร่มเกมในวันนี้ ขอชื่นชมคณะกรรมการจัดการแข่งขัน นักเรียนและบุคลากรทางการศึกษาที่ได้ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาภายในขึ้น โดยมีคณะครูที่เป็นที่ปรึกษาอย่างใกล้ชิดเพื่อให้นักเรียนได้มีโอกาสร่วมการแข่งขันกีฬาสี ซึ่งจะก่อให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีและมีพลานามัยสมบูรณ์ สามารถศึกษาเล่าเรียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าในปัจจุบันนักเรียนและเยาวชนมักมีปัญหาด้านสิ่งเสพติด มัวเมากับอบายมุขติดเกมสื่อสังคมออนไลน์ไม่สนใจต่อการศึกษาทำให้เกิดผลเสียต่อตนเองและครอบครัว ซึ่งการจัดการแข่งขันกีฬาจะทำให้นักเรียนมีโอกาสได้ออกกำลังกายกล้าแสดงออกในทางที่ถูกต้อง และจะได้ห่างไกลจากยาเสพติดไปในที่สุด และไม่ว่าแพ้หรือชนะในการแข่งขันขอให้นักกีฬาทุกคนจงภูมิใจว่า เราได้ทำหน้าที่ของเราอย่างดีที่สุดแล้ว เพราะผลที่ตามมาก็คือทำให้นักเรียนได้รู้จักคำว่าน้ำใจนักกีฬา สำหรับโรงเรียนพลร่มอนุสรณ์มิตรภาพที่ 50 ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ 3 ตำบลป่าตาล อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี เปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 1 ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 และเป็นโรงเรียนแห่งแรกของตำบลป่าตาลที่เปิดรับสมัครห้องเรียน 2 ภาษาสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 และที่ 2 ในปีการศึกษา 2567 เป็นต้นมา โดยห้องเรียนนี้จะจัดการเรียนการสอนโดยครูชาวต่างชาติในวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ ภาษาอังกฤษและคอมพิวเตอร์ ในห้องเรียนแบบปรับอากาศ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่โทร 0909281271 0933210395 ในวันและเวลาราชการ นำเสนอข่าวโดยรายการสาระดีๆลพบุรีสนธยาศรีดีดำเนินรายการ สวัสดีครับ